สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนุก คุณครูสุวนันท์มณีทิพย์จากโรงเรียนรุ่งเรืองวิทยา และเราก็ยังเรียนรู้กันอยู่ในหน่วย ขนาดรูปร่างรูปทรงกันเป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ ซึ่งเหมือนเช่นเคยเลย คุณครูนุกก็มีกิจกรรมสนุกๆและสาระความรู้ดีๆ ในเรื่องของการจำแนก วัสดุทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยม และรูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยม มาฝากเด็กๆทุกคนกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมสนุกๆนะคะ เราไปขยับร่างกายของเราให้พร้อมกับการเรียนของเรากันดีกว่าค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
พิงฟอง กดติดตามช่องของเรา
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O อันเบอร์เริ่มเทิม
อันเล็กจิ๋วหลิว
เริ่ม
ทำ
กระจิ๋ว
หลิว
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม
E I E I O
มาทำมือแบบวงกลม E I E I O มาทำมือแบบวงกลม E I E I O ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้นขึ้นฟ้าลงพื้นมาทำมือแบบวงกลม E I E I O
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O พร้อมแล้วยิ้มพร้อมแล้วยิ้มอ้าวยิ้ม
ยิ้ม
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O
เด็กๆได้ขยับร่างกาย พร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ วันนี้คุณครูนุกจะพาเด็กๆมาจำแนก วัสดุทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยม และรูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยมกันค่ะ โดยคุณครูนุกนะคะจะมีสิ่งของที่มีลักษณะแตกต่างกันไปค่ะ ทั้งขนาดและรูปร่างนะคะ เด็กๆคะเด็กๆต้องช่วยคุณครูนุกแยกนะคะจำแนกให้ถูกต้องตามรูปทรงนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมด้วยกันเลยค่ะ
คุณครูนุกจะมีตารางจำแนกมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ ในตารางคุณครูนุกก็จะใส่ภาพของวัสดุรูปทรงต่างๆนะคะ มีวัสดุทรงกลม วัสดุทรงสี่เหลี่ยม และรูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยมนะคะ มาให้เด็กๆได้ใช้เป็นเกณฑ์ในการจำแนกค่ะ ส่วนด้านล่างของตารางนะคะ คุณครูนุกก็จะมีรูปของวัสดุรูปทรงต่างๆ ที่มีขนาดรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ก็จะมีลูกเทนนิส ลูกปิงปอง ลูกแก้ว กล่องใส่ยาสีฟัน กล่องดินสอ กล่องนม และยังมีรูปสี่เหลี่ยมและรูปวงกลมอีกด้วยค่ะ เรามาเริ่มจำแนกสิ่งของกันดีกว่าค่ะ มาดูที่รูปแรกนะคะ เป็นรูปของลูกเทนนิสค่ะ เด็กๆคิดว่าควรจะจำแนกไว้ที่รูปทรงอะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ควรจะอยู่ที่วัสดุทรงกลมนะคะ ลูกเทนนิสมีลักษณะเป็นทรงกลมค่ะ ต่อมานะคะเป็นลูกปิงปองค่ะ เด็กๆคิดว่าเราควรจะจำแนกไว้อยู่ที่วัสดุทรงอะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ลูกปิงปองจะต้องอยู่ที่วัสดุทรงกลมนั่นเอง ต่อมาค่ะเป็นลูกแก้วนะคะ เด็กๆคิดว่าควรจะจำแนกไว้ที่วัสดุทรงใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ อยู่ที่วัสดุทรงกลมนะคะ และต่อมาค่ะ มาดูที่กล่องยาสีฟันนะคะ เด็กๆคิดว่าควรจะจำแนกให้อยู่ที่วัสดุทรงอะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะ กล่องยาสีฟันเป็นวัสดุทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นกล่องดินสอค่ะ ควรจะจำแนกไว้ที่วัสดุทรงอะไรคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ อยู่ที่วัสดุทรงสี่เหลี่ยมนะคะ และรูปต่อมานะคะ เป็นรูปของกล่องนม เด็กๆจะจำแนกไว้ที่วัสดุทรงอะไรคะ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ จำแนกไว้ที่วัสดุทรงสี่เหลี่ยมนะคะ และสำหรับรูปวงกลมและรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เด็กๆทุกคนช่วยคุณครูนุกจำแนกลงไปในตารางให้ถูกต้องเลยค่ะ เมื่อเด็กๆจำแนกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานับจำนวนของสิ่งของของแต่ละรูปทรงกันดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่วัสดุทรงกลมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมานับไปพร้อมกับคุณครูนุกเลยค่ะ 1 2 3 วัสดุทรงกลมมีสิ่งของจำนวนทั้งหมด 3 ชิ้น และต่อมาค่ะ เป็นวัสดุทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันเลย 1 2 3 วัสดุทรงสี่เหลี่ยมมีสิ่งของจำนวนทั้งหมด 3 ชิ้น เรามานับรูปวงกลมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 รูปวงกลมมีจำนวนทั้งหมด 3 รูปนั่นเองค่ะ และรูปสุดท้ายนะคะ เป็นรูปของสี่เหลี่ยม เรามานับไปพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 รูปสี่เหลี่ยมก็มีจำนวนทั้งหมด 3 รูปเช่นกันค่ะ เลข 3 three
เด็กๆทุกคนจำแนกวัสดุทรงต่างๆได้อย่างถูกต้องเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เยี่ยม
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆได้รู้จักการจำแนกสิ่งของ จำแนกวัสดุรูปทรงต่างๆนะคะ ที่มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เด็กๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนุกต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กิจกรรมหลังการเรียนรู้ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์สำหรับทำกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี 1. กล่องขนาดต่างๆ หรือกล่องนมของเด็กๆก็ได้ค่ะ 1 กล่อง 2. กระดาษสี 3. ที่เจาะรู 4. ไม้ตะเกียบหรือไม้เสียบลูกชิ้น 5. ปากกา หรือดินสอ 6. ฝาขวดน้ำจำนวน 4 ฝา 7. กาว 8. กรรไกร 9. มีดคัตเตอร์ 10. ไม้บรรทัด และ 11 ดินน้ำมันค่ะ